สวัสดีค่ะ หมอจริงเจ้าของเพจหมอจริงเข้าใจวัยรุ่นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Learning by Traveling with Dr. Jing ค่ะ ตอนนี้หมออยู่ที่ The Walk เกษตรนวมินทร์นะคะ พอดีวันนี้เนี่ยมีน้องที่ inbox เข้ามาในเพจ แล้วหมอเห็นอยากจะตอบคำถามก็เลยรีบอัดวิดีโอเพราะว่ากลัวลืมนะคะ น้องเขาถามเข้ามาว่า ตัวเองเนี่ยเดิมเป็นเด็กเรียนดี เป็นเด็กที่มีความสุขมาตลอดที่บ้านไม่เคยมีปัญหาอะไรทำให้รู้สึกว่ารับกับความผิดหวังไม่ค่อยได้นะคะ น้องเขาเล่าว่าแบบเทอมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าใส่ใจการเรียนน้อยไปหน่อยเล่นเยอะไปหน่อยก็เลยทำให้คะแนนตก ทีนี้พอเห็นเกรดตัวเองเราก็รู้สึกเสียใจรู้สึกเฟล เพื่อนก็บอกว่าแบบแต่ก่อนได้มากกว่านี้ไม่ใช่หรอทำไมเทอมนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ น้องก็ยิ่งรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่นะคะ แต่ว่าพอเทอมต่อมาเนี่ยน้องก็พยายามมากขึ้นใส่ใจมากขึ้น ก็ทำให้คะแนนดีขึ้นมาเท่าเดิมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าไอ้เกรดน้องที่ตกไปเนี่ยก็คือไม่ได้ไม่ดีเลยนะ คือแบบก็คือดีแต่ว่าแค่ไม่ได้ดีมากเท่าเดิมเท่านั้นนะคะ น้องเขาถามว่าจะทำยังไงกับความผิดหวังดี จะรับมือมันยังไง คือต้องบอกก่อนว่าไอ้โรค ผิดหวังไม่ได้พ่ายแพ้ไม่เป็นเนี่ยมักจะเกิดกับเด็กเก่ง มักจะเกิดกับคนที่ต้องทำอะไร perfect ไปหมดทุกอย่างเลย ซึ่ง พี่เข้าใจนะ เพราะว่าพี่ก็เคยเป็นมาก่อนนะคะ แต่ทีนี้เราจะอยู่กับมันได้อย่างไร เพราะในโลกนี้ค่ะ ในชีวิตเนี่ยเดี๋ยวพอน้องโตมาน้องก็จะรู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่จะสมหวังน้องไปทุกอย่างหรอก วันหนึ่งน้องอาจจะอกหักก็ได้ วันหนึ่งที่บ้านอาจจะมีวิกฤตสักอย่างหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นการรับมือกับความผิดหวังเนี่ยเป็น สิ่งที่จะต้องเรียนรู้ อยากให้น้องลองคิดดูอย่างนี้นะคะ น้องเคยกินมะระหรือเปล่า มะระมันกินแล้วเป็นยังไงคะ รู้สึกขมใช่ไหม แล้วหมอถามอีกอย่างหนึ่งน้องเคยกินแตงโมหรือเปล่า กินแตงโมแล้วรสชาติเป็นยังไงคะ มันหวานใช่ไหม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยลิ้มรสชาติความขมของมะระเนี่ย เราจะชื่นชมความหวานของแตงโมหรือเปล่า ก็อาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันก็คงจะคล้ายๆความหวานของอันอื่น ถูกไหมคะ ไอความผิดหวังความยากลำบากในชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าน้องไม่เคยเจอมันเลยเนี่ย น้องจะ ทำให้ชื่นชมความสมหวังในชีวิตได้ไหม นะคะ ความผิดหวังเนี่ยมาจาก การคาดหวังนะคะ คือถ้าน้องไม่ได้คาดว่าน้องจะต้องได้เกรดเท่านี้ เกรดเท่าไหร่ออกมาน้องก็ไม่ได้สนใจ นึกถึงเพื่อนน้องที่อาจจะไม่ได้เกรดดีมากมาย เขาเกรดเท่าไหร่เขาก็อยู่ได้ เขาก็ไม่ได้รู้สึกเฟล นึกออกใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ไม่ได้บอกให้ไม่คาดหวังนะ เพราะว่าชีวิตเรามันก็ต้องการพัฒนาต้องการไปสู่จุดที่ดีขึ้นอยู่แล้ว แต่คือคาดหวังได้ แต่ว่าพอ เราทำดีที่สุดแล้วผลมันออกมาก็คือให้ยอมรับในผลนั้น ยอมรับในครั้งนี้เนี่ยหมอจะให้น้องยอมรับ2ส่วน 1 คือยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ยอมรับว่ามันก็มีอารมณ์ผิดหวัง อารมณ์รู้สึกแย่ อารมณ์ไม่ดีได้ เพราะว่ามันเป็น2ขั้วค่ะน้องเหมือนเหรียญมี2ด้าน วันหนึ่งมันดี วันหนึ่งมันก็อาจจะแย่ก็ได้ ถ้าน้องไปต่อต้านอารมณ์ลบๆเนี่ยมันจะทำให้น้องยิ่งทุกข์เข้าไปใหญ่นะคะ นอกจากจะยอมรับอารมณ์แล้ว อันดับที่2ก็คือยอมรับปัจจัยเหตุและผล ยอมรับว่าที่น้อง เกรดเป็นอย่างนี้ ก็เพราะว่าน้อง อ่านหนังสือน้อยลง แล้วน้องก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าพอน้องอ่านหนังสือมากขึ้น ใส่ใจกับการเรียนมากขึ้น เกรดมันก็ดีขึ้น ก็แค่นั้นเองนะ อดีตมันเปลี่ยนไม่ได้ ช่างมันเถอะ เราก็มาเป็นบทเรียนว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะตั้งใจเรียนกว่าเดิม เราจะไม่ปล่อยตัวเองให้ทะเลทลายแล้ว อย่างนี้ดีกว่าเนาะ หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยน้องได้นะคะ อย่าลืมว่าถ้าเราไม่เคยลิ้มรสชาติความขมของความผิดหวัง เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะได้รู้ชื่นชม รสชาติความหวานของการสมหวังได้ค่ะ อย่าลืม anyone can be anything วัยรุ่นทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้หากได้รับแรงบันดาลใจและคำแนะนำที่เหมาะสม สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย